ค่ะ ดิฉันนางสาววนิชชา กรกัณท์ ตอนนี้กำลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่ที่ท่าอากาศยานขอนแก่น วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหน้าที่ที่ชอบในการทำงานค่ะ
หน้าที่ที่ชอบนะคะคือการได้อยู่เคาน์เตอร์ค่ะ เพราะว่าการที่เราได้อยู่เคาน์เตอร์เราสามารถทำหลายหน้าที่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งเคาน์เตอร์เช็คอิน เช็คน้ำหนักกระเป๋าผู้โดยสาร หรือแม้กระทั่งติดแท็กกระเป๋าค่ะ การที่ได้มานั่งเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะทำให้เรารู้จักการตรงต่อเวลา รู้จักภาระหน้าที่ที่ต้องทำ มีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ และการสแกนกระเป๋าใบสุดท้ายก็เป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนของการเช็คอินค่ะ คลิปวิดีโอของหนูก็จบแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ